จะบอกว่ามาวันนี้กาญจน์ดวงดีมากค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องกาญจน์นะจ๊ะอีกแล้ววันนี้กาญจน์นะคะ มา CU Open House 2023 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ นี่
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
สวัสดีค่ะ วันนี้กาญจน์นะคะ ก็จะมาเชิญชวนนักเรียนทุกระดับชั้นทุกโรงเรียนค่ะ ทุกคนในจังหวัดนครราชสีมา ที่สนใจไปงานจุฬา Open House 2023 ค่ะ
เราจัดบริการรถตู้ VIP 10 ที่นั่ง เบาะนั่งสบายสบาย มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์บนรถด้วย แถมน้ำดื่มให้คนละขวดด้วยนะคะ แอร์เย็นเย็นปรับนอนสบายเลยค่ะทีนี้ นอนอิ่มแล้วก็ ตามนั้น
จะจัดไปงานทั้งหมด 5 วันค่ะ โดยไปกลับนะคะ
วันที่ 1 และ 2 ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ ไปแล้ว 60 ที่นั่งและต่อไปเป็นคณะ
เภสัชทันตะ แล้วก็วิทย์การกีฬาค่ะ โดย 3 คณะนี้นะคะ จะจัดงานอีกทีเป็นวันที่ 22 และ 23 เมษายน แล้วก็วันที่ 10 มิถุนาค่ะ รถของเราก็จัดไปเหมือนกันนะคะ
จัดโดยคุณพ่อสุดหล่อของกาญจน์เอง คุณวิทูลปลั่งกลาง บริการดี สุภาพ ใจดี ขับขี่ปลอดภัย เชี่ยวชาญเส้นทาง มั่นใจได้ค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Instagram กาญจน์ยศวดีนะคะ หรือจะโทรเบอร์ 0856347777 ใครสนใจติดต่อใช้บริการงานรถตู้อื่นๆ ก็ติดต่อมาได้ที่ 3 ช่องทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มารับเพื่อนๆที่ลานย่าโมกันแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะไปจุฬา Open House แล้วนะคะ
ทุกคนเรามาถึงแล้ว มาเริ่มดูกันที่คณะนิเทศศาสตร์กันก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมาก มีทั้งร้านขายเสื้อผ้าของน่ารักน่ารัก photo booth ของกินฮ้อนๆแบบนี้honey toast คือแซ่บหลาย แถมแต่ละจุดก็คือตกแต่งไปด้วยของ handmade ประดับสวยงามมากค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมบัญชีนะครับผมอย่าลืมบัญชีนะครับ
มาถึงศาลาพระเกี้ยวกันแล้วนะคะ ตรงนี้จัดบูธรวมทุกคณะใครที่ยังไม่รู้จะไปคณะไหนดี หรืออยากจะนั่งแอร์เย็นๆฟังเพลงเพราะๆก็มาที่จุดนี้ได้เลยค่ะ
เรื่อง MC of จุฬาด้วยเช่นกัน ก็คือขอใช้ได้เต็มที่เลย ใช่ ทุกคนเลยขอเสียงปรบมือให้กับผู้แข่งขันด้วยค่ะ
มีซุ้มกิจกรรมกลางให้เล่นเกมล่าของรางวัลกันด้วยนะคะ กติกาคือผู้เล่นสุ่มหยิบ challenge มา1อย่างของการได้ไปถ่ายรูปที่ตลกที่สุดหน้าบูธเศรษฐศาสตร์ ตัวแม่ไม่มีหวั่นจัดไปเลยค่ะ 3 รูป พี่ๆเศรษฐศาสตร์คือน่ารักมากโดยเฉพาะคนข้างหน้ามี10ให้100ไปเลยจ้าปังไม่ไหว แล้วเราก็เอาภาพไปให้พี่กิจกรรมกลางเขาดูนะคะได้สุ่มจับรางวัลต่อค่ะจับได้รางวัลใหญ่สุดค่ะทุกคนตัวหนัง1ใบพี่ๆเขายังตกใจเลยว่าน้องดวงดีมากดีขนาดนี้ติดจุฬาแน่นอนเราก็สาธุไปเลยสิคะรออะไร คณะครุศาสตร์ก็บันเทิงไม่แพ้กันจ้ามีโชว์เต้นแสดงงานศิลปะแล้วก็การศึกษารูปแบบต่างๆให้เลือกชม การเดินทางภายในมหาวิทยาลัยนะคะมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊กให้เช่าจักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือไม่ว่าจะเป็นรถป๊อปสีชมพูอันน่ารักประจำมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีทั้งหมด2สายสาย2กับสาย4กาญจน์ก็นั่งสาย4ยาวๆไปเลยจ้าวนไปถึงสยามกลับมาจุฬาดูคณะต่างๆให้อิ่มหนำสำราญระยะห่างแต่ละคณะค่อนข้างมากก็เลยมีผู้ใช้บริการรถป๊อปจำนวนมากเช่นกันค่ะ โชคดีหน่อยก็ได้นั่งโชคร้ายหน่อยก็ได้ทรงตัวกันไปนะจ๊ะทุกคนข้างทางรอบๆรั้วต่างๆนะคะเต็มไปด้วยงานศิลปะที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบจึ้งมากเขานำตัวละครวรรณคดีตัวละครไทยตัวละครเกมฮีโร่ต่างๆนำมาใส่เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยวาดไว้ตามรั้วกำแพงต่างๆคือสวยมากแล้วก็เซลฟี่กับกระจกข้างรถไปหนึ่งทีใน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องกาญจน์นะจ๊ะอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการมา CU Open House จุฬา2023 จ้า ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถป๊อปนะคะ ไปส่งเพื่อนที่สยาม แล้วก็จะไปดูคณะต่างๆอ่ะหรือจะไปดูเภสัช ต่อ แต่ว่าเภสัชวันนี้ไม่ได้เปิดเด้
จริงเหรอ
เขาเปิด22ไงเขาไม่ได้จัด งั้นก็ไปคณะอื่นไปนิเทศแล้วกันจ้ะโอเคไหม
วันที่2คนก็ไม่แผ่วลงเลยค่ะการลงเวิร์กช็อปไม่ทันอ่ะทุกคนเสียดายมากไม่เป็นไรเข้าฟังแนะนำหลักสูตรแล้วก็คุยกับพี่ๆโซน chit chat ก็ได้ได้ความรู้มากเช่นกัน
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลท่องที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอไม่อาจใช่
ตอนนี้ก็ พาเพื่อนมาถึงคณะวิศวะนะคะมาถ่ายรูปที่เรียบร้อย เราก็มาถึงคณะรัฐศาสตร์กันแล้ว เพราะว่าเราจะขึ้นรถกลับจุดนี้ไหนๆพูดถึงรถแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยว่า เป็นไงความรู้สึกที่นั่งรถตู้ VIP ของเรามาจุฬา Open House
ก็คือแอร์เย็นมากแล้วก็หลับสบายมากเพราะว่าตอนเช้าหลับแล้วก็พอแวะปั๊มพ่อการก็คือบริการดีมากแบบว่ามาเปิดประตูให้ทุกรอบเลยแบบชอบมากประทับใจค่ะแต่แอร์เย็นมากแล้วก็เบาะก็สบายจริง
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะคะอันนี้ถามจากเพื่อนจริงๆ
ๆเออ
แล้วก็แล้วเป็นไงบ้างถามความรู้สึกที่มาจุฬา Open House ปีนี้
ก็รู้สึกว่า ปวดเท้ามากๆเลย <laughs> เพราะว่าเดินบ่อยมาก แล้วก็คนเยอะแต่ก็ดีรวมๆก็ดีค่ะ
โอเคค่ะสำหรับกาญจน์นะคะก็คือการ happy มาก
โดยเฉพาะ
การชอบคณะนิเทศสุดๆเลย ก็คือแบบว่าถึงอาจจะไม่ได้ลงแบบเวิร์กช็อปทันชาวบ้านชาวช่องเขาแต่แบบว่าก็ได้แบบไปฟังแนะนำหลักสูตรได้คุยกับพี่ๆ chit chat อะไรอย่างนี้ก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ดีๆกลับมามาก ได้มิตรภาพดีๆสุดๆ ก็ประทับใจเราเดินทางรอบมอเลยเนาะแบบได้นั่งรถป๊อปอะไรถึงจะเดินบ้างอากาศร้อนบ้างแต่แบบว่าเป็นการผจญภัยที่แบบว่า
อ่าใช่ใช่
เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะ
เหนื่อย
แบบว่ามันรู้สึก แบบว่า เออเราดีใจอ่ะเออ
ร้อนไหม
ร้อนถามว่าร้อนไหมร้อนเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่แบบว่า
เออใช่
ก็ดีใจที่ได้ประสบการณ์นี้มา ค่ะ
ถ้าใครสนใจใช้บริการรถตู้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ 0856347777
ติดต่อมาได้ค่ะ แล้วก็ใครสนใจก็มาจุฬา Open House ปีถัดไปได้นะคะ ทุกคนก็คือแบบว่ามันดีนะคะ แบบว่ามาดูคณะที่ตัวเองสนใจได้เลยเนาะแล้วเราสนใจอะไร
เออวิดว่าค่ะ
เนี่ยนะเขาอยากใส่เสื้อช็อปนะคะทุกคน
โอ้ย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 
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กาญจน์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็comment มาใต้คลิปได้เลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ